สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับที่ทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ ในส่วนของการถอนเงินเนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อน ไม่ต้องทำเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น เราสามารถทำเองถอนเงินเองได้เลยนะครับในการทำรายได้ตรงนี้เนี่ยทำได้ไม่จำกัดนะครับใครที่อยากมีรายได้เสริมฟรี TrueMoney Wallet เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนนะครับสามารถดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเข้าไปดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับที่สามารถทำได้บนมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกกับเพื่อนๆอีกรอบนะครับย้ำให้ฟังตั้งแต่ต้นคลิปเลยคือไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่มีเงื่อนไขใดๆในการถอนเงินนะครับเราสามารถทำเองถอนเงินเองได้เลยนะครับทำเงินง่ายได้เงินจริงทำได้ไม่จำกัดนะครับใครที่สนใจอยากมีรายได้เสริมตรงนี้เข้ามาดูในคลิปนี้แล้วก็ลองเข้าไปทำเงินกันดูได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้งสองมือถือเลยนะจะเป็น Android หรือว่า iOS ก็ดาวน์โหลดแอปไปใช้งานได้หรือใครที่จะใช้งานบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้เหมือนกันในส่วนของตัว Google หรือว่าเว็บไซต์นั่นเองนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนนะแอปนี้มีชื่อว่า surveyon นะครับเงินสดจากแบบสำรวจนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนเลยนะครับแอปนี้ทำเงินง่ายได้เงินจริงแน่นอนนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ทำเงินจากแอปนี้กันประจำนะครับใครที่อยากจะลองทำเงินเนี่ยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะจากแอป Google Play Store นะครับดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับส่วนใครที่ไม่ชอบสายนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลได้เลยนะครับวิธีการสมัครไม่ยากนะครับจะเป็นอีเมลหรือว่า Facebook ในการสมัครได้เลยนะดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับในส่วนของเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับก็มีทั้งหมดห้าเมนูด้านล่างนะครับใครที่เคยทำในส่วนของแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้รับทราบกันก็ได้นะส่วนใครที่ไม่เคยทำเลยนะครับก็ไปเจอหลายๆแอปนะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการถอนเงินเนี่ยค่อนข้างยากเห็นหลายๆคอมเมนต์มันยากเกินไปทำไม่ได้กว่าจะได้เงินก็หลายเดือนนะครับก็ลองเข้ามาทำแอปนี้ดูแล้วกันตามความชอบความถนัดของตัวเราเองได้เลยนะครับเลือกได้เลยว่าคุณจะทำแบบไหนอย่างไรอันนั้นก็ยากไปอันนี้ก็ไม่ชอบก็แล้วแต่เราเลือกนะอันนี้เป็นเพียงอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ที่ไม่มีเงื่อนไขในการถอนเงินไม่ต้องเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในส่วนของเมนูด้านล่างกันเลยนะครับมีทั้งหมดห้าเมนูเริ่มจากด้านซ้ายมือไปฝั่งขวามือนะครับเมนูแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์นะครับกิจกรรมที่ทางแอปเนี่ยเขาจะมีให้เราเข้าร่วมนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมรับคะแนนเพิ่มเติมต่างๆนะครับเขาก็จะมีอีเวนต์แจ้งเข้ามาตรงหน้านี้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยคุณสามารถเติมเงิน TrueMoney Wallet ได้ตั้งแต่ หนึ่ หมื่นหนึ่งพัน คะแนนนะครับก็คือขั้นต่ำในการแลกเงินนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Starbucks อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับอันที่สองนะครับก็จะเป็นคุณสามารถหาของขวัญที่สมบูรณ์แบบนะครับสำหรับคุณได้ไหมนะครับก็คือผู้ชนะสำหรับตัวนี้เราสามารถเข้าไปเช็คได้นะแล้วก็มีการโหวตนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการโหวตเพื่อรับคะแนนหนึ่งคะแนนนะต่อการโหวตหนึ่งครั้งนะครับวิธีการโหวตก็ง่ายๆนะครับกดเลือกโพลที่เราจะทำการโหวตนะแล้วก็กดเข้าไปนะครับแล้วเราก็ตอบโหวตนะครับผมนี่ตอบโหวตตอบโพลนี้ไปได้รับหนึ่งคะแนนนะครับอันนี้คือการโหวตนะแล้วก็เข้ามาโหวตได้นะครับประมาณนี้เราจะได้รับครั้งละหนึ่งคะแนนนะครับต่อมาเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการทำแบบสำรวจนะครับสำหรับแบบสำรวจตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถตอบแล้วก็ทำได้เลยนะครับห้าสิบคะแนนใช้เวลาทำไม่เท่าไหร่นะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับในแต่ละหัวข้อเนี่ยเราจะได้รับครั้งละห้าสิบนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นการสำรวจเชิงอธิบายนะครับห้านาทีสิบคะแนนนะครับอากาศดีเหมือนเปิดแอร์อยากได้คน take care ต้องเปิดใจนะครับยี่สิบห้านาทีนะสำหรับหัวข้อนี้นะครับ หกพัน คะแนนนะครับถ้าเราทำได้เต็มเนี่ยก็คือ หกพัน คะแนนนะครับแล้วก็การสำรวจแบบใหม่นะครับก็คือสำสำรวจใหม่สำหรับคุณนะยี่สิบห้าคะแนน หกพัน ครับรวมสองอันนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วนะทุกคนถอนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะถ้าคุณทำสองอันนี้ผ่านก็ถอนขั้นต่ำได้เลยนะครับต่อมานะครับการสำรวจชีวิตประจำวันนะครับหนึ่งคะแนนหนึ่งนาทีนะครับอันนี้ทำง่ายนะครับการสำรวจเมล็ดพันธุ์นะครับโอกาสในการสำรวจต้นกล้าโดยการเข้าร่วมนะครับอันนี้เราก็สามารถทำได้เลยหนึ่งนาที หนึ่งพัน อ่ะกดเข้าไปดูซิหนึ่งนาทีนะมันทำเร็วนะครับกดตอบคำถามนะครับแล้วเราก็ตอบข้อมูลเล็กน้อยนะตามหัวข้อที่เขาให้เราตอบนะครับแล้วก็ตอบได้เลยนะครับกดถัดไปนะโอเคนะครับผมได้ทำแบบสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กากบาทปิดไปนะตรงนี้เนี่ยมันก็จะได้รับคะแนนขึ้นมานะครับจาก สองพัน เป็น สามพันเก้าร้อย แล้วนะเมื่อกี้ที่ผมทำไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ทำแบบสำรวจตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ หกพัน สามพัน นะครับถ้าเราทำผ่านทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ถอนเงินขั้นต่ำเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนเท่านั้นนะอันนี้เนี่ย เจ็ดพัน คะแนนนะครับใช้เวลา สามสิบ นาทีในการทำนะครับจะทำได้บนแท็บเล็ตนะครับแล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์นะถึงจะใช้งานในการทำตรงนี้ได้นะครับแล็ปท็อปเดสเดสก์ท็อปนะครับแล้วก็แท็บเล็ตนะครับก็ลองเข้ามาทำดูได้นะต่อมาก็เป็นเมนูที่สี่นะครับในส่วนของประวัตินะครับที่ผมทำไปเมื่อกี้ หนึ่งพัน คะแนนนะครับนี่ครับได้รับมาเรียบร้อยนะครับนี่ก็หนึ่งร้อยคะแนนหนึ่งคะแนนสองคะแนนบ้างก็แล้วแต่ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับต่อมาเรามาดูที่การแลกเปลี่ยน True Money นะครับ True Money Wallet นะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนนะครับไม่ใช่ หนึ่งพัน นะกดเข้ามาได้นะครับเราก็มาดูวิธีการแลกเงินรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับเขาเขียนบอกชัดเจนนะครับกดดำเนินการต่อได้เลยในการแลกเงินรางวัล True Money Wallet นะครับใส่เบอร์ Wallet ลงในช่องแรกนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินจากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกจำนวนเงินในการถอนนะครับขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สามสิบ บาท หกสิบ บาท แล้วก็ เก้าสิบ บาทนะครับหนึ่ หมื่นหนึ่งพัน คะแนนในการแลกเหรียญนะครับแล้วก็เป็น สองหมื่นสองพัน นะอันนี้ก็เป็น สามหมื่นสามพัน นะครับถ้าเรามีคะแนนมากกว่า เก้าสิบ บาทนะครับหรือว่า สามหมื่น เนี่ยเราก็สามารถแลกได้กี่ครั้งก็ได้นะแลกจนกว่าคะแนนของเราจะหมดนั่นเองนะครับแล้วก็แลกได้เลยนะครับวิธีการแลกเงินก็แค่นี้เลยไม่เชิญเพื่อนนะครับไม่มีการเชิญเพื่อนนะไม่มีเมนูไหนที่เป็นการเชิญเพื่อนนะทุกคนอันนี้เนี่ยเราต้องทำเงินด้วยตัวเราเองนะครับใครที่อยากจะลองทำดูก็ลองเข้าเข้ามาทำได้นะไม่มีเงื่อนไขในการถอนเงินแล้วก็ไม่ต้องไปเล่นเกมอะไรต่างๆนะครับก็ลองเข้ามาเล่นลองเข้ามาทำดูได้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ถึงแม้ว่ามันจะถอนได้ทีละ สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ แต่ถ้าเราเก็บไว้เยอะๆมันก็ได้หลักร้อยหลักพันอยู่นะหลายๆคนเนี่ยก็ยังเล่นแอปนี้กันอยู่นะครับส่วนใครที่มองว่ามันเป็นแบบสำรวจนะครับไม่ค่อยชอบไม่ค่อยถนัดก็ตามความชอบความถนัดของตัวเราเองได้เลยนะครับไปเล่นเกมก็กว่าจะได้ถอนเงินก็บอกว่ายากเกินไปนะครับมีเงื่อนไขต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับไม่ได้เงินสักทีอันนั้นก็แล้วแต่ความชอบพอเอาในส่วนของแบบสำรวจที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมาให้ดูเนี่ยบางคนก็บอกว่ามันไม่ชอบมันไม่ค่อยถนัดทำไม่เคยผ่านสักทีก็อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลได้เลยเนาะผมแค่มาแนะนำช่องทางที่มันทำได้ง่ายที่สุดละกันนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ